เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชน พบกับการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีฟรี การสอนอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน สนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชน การจับฉลากเครื่องอุปโภค บริโภค ราคาถูก การบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี โดยจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่สอง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่สาม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย ครั้งที่สี่ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้ ประธานที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ร่วมเปิดโครงการตัดแว่นสายตาให้กับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ร่วมเปิดโครงการตัดแว่นสายตาให้กับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาวพลอยณภัสสละชีพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ คณะสมาชิก กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ได้เล็งเห็นความสำคัญ ตระหนักถึงความสำคัญ และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส เด็กและเยาวชนในพื้นที่ ในองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ที่มีความผิดปกติด้านสายตา สามารถใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ชุมชน และสังคมได้อย่างมีความสุข โดยพระราชบัญญัติประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เน้นหลักการเสริมสร้างสุขภาพการรักษา อีกทั้งสนับสนุนการสร้างแนวนโยบายให้ประชาชนเข้าถึงการบริการอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน รวมไปถึงในทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน องค์กรหน่วยงานต่างๆ ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเสริมสร้างสุขภาพ และได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จากการสำรวจพบว่าคนในตำบลพรหมมาสตร์พบผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาทางสายตาให้กับผู้ที่มีปัญหาทางสายตาทุกเพศทุกวัย กองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์จึงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์จึงจัดโครงการตัดแว่นสายตาให้แก่ผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวิธีการคัดกรอง ค้นหา และเลือกสรรผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาตามความเหมาะสม โดยวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตน ให้ปลอดภัย หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง และดูแลสุขภาพสายตาได้อย่างถูกวิธี เพื่อให้ประชาชนที่มีปัญหาทางด้านสายตาได้รับการพิจารณา ตรวจคัดกรอง และได้รับแว่นสายตาตามความเหมาะสม ในการบริการรับสายตาพร้อมตัดแว่นในครั้งนี้ ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะประธานที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ นางสาวพลอยณภัสสละชีพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ ได้ให้การดูแลผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส เด็กและเยาวชนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ ที่เดินทางมาตัดแว่นสายตาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ได้แว่นสายตาที่ได้รับมอบไป สามารถแก้ไขปัญหาทางสายตาได้ตรงต่อความต้องการ ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ